รัฐบาลเมียนมาส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยบรรเทาทุกข์ออกช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุแผ่นดินไหว 6.8 ริกเตอร์ ใกล้กับเมืองมันดาเลย์ เมืองใหญ่อันดับ 2 ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคกลางของประเทศ ขณะที่ศูนย์สำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐรายงานว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมายังคงมี Aftershock เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดย Aftershock ขนาดใหญ่ที่สุดวัดได้ 5.8 ริกเตอร์ เมื่อช่วงหัวค่ำวานนี้ และอีกครั้งวัดได้ 5.6 ริกเตอร์ เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานความเสียหายเพิ่มเติมจาก Aftershock ล่าสุด ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวใหญ่ขนาด 6.8 ริกเตอร์เมื่อช่วงเช้าวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 13 ราย และได้รับบาดเจ็บหลายสิบคน ส่วนใหญ่เป็นคนงานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำอิราวดีใกล้กับเมืองชเวโบ ซึ่งอยู่บริเวณศูนย์กลางของแผ่นดินไหว เนื่องจากสะพานดังกล่าวได้พังถล่มลงมาอย่างไรก็ตามแม้แผ่นดินไหวล่าสุดไม่สร้างความเสียหายรุนแรงในเมืองมันดาเล แต่เจ้าหน้าที่รายงานว่าวัดวาอารามและเจดีย์หลายแห่งในเมืองดังกล่าว รวมถึงในเมืองอมรปุระ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเมียนมาล้วนได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ตำรวจฟิลิปปินส์ประกาศสามารถขัดขวางแผนลอบวางระเบิดและจับกุมผู้ต้องสงสัยเป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายอาบูไซยาฟ 3 คน โดยปฏิบัติการดังกล่าวสืบเนื่องมาจากการแทรกซึมของหน่วยสืบราชการลับบนเกาะแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ที่เชื่อว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของกลุ่มก่อการร้ายโดยทางตำรวจได้ออกแถลงผลการจับกุมในครั้งนี้ว่าสามารถยึดรถจักรยานยนต์2 คัน หนึ่งในนั้นได้เชื่อมต่อกับระเบิดแสวงเครื่อง พร้อมกันนี้ยังได้ยึดอาวุธปืนอีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ตำรวจยังกล่าวว่าผู้ต้องสงสัยทั้ง3 คนมีแผนวางระเบิดในย่านที่มีผู้คนพลุกพล่าน โดยทั้งหมดเป็นสมาชิกหน่วยรับผิดชอบการก่อเหตุร้ายเพื่อดึงดูดความสนใจให้กับตำรวจและทหารเพื่อเปิดทางให้หน่วยอื่นเข้ามาปฏิบัติการลักพาตัวเป้าหมายได้ทั้งนี้กลุ่มอาบูไซยาฟที่เชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับกลุ่มก่อการร้ายสากลอัลกออิดะเป็นกลุ่มที่เคยวางระเบิดเรือข้ามฟากในฟิลิปปินส์เมื่อปี 2547 ทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกกว่า 100 คน ตลอดจนเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงในเรื่องการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่จากนักท่องเที่ยวทั้งชาวฟิลิปปินส์และชาวต่างชาติ ตำรวจมาเลเซีย 3 นายถูกกล่าวหารุมข่มขืนสตรีชาวอินโดนีเซียวัย 25 ปีทางภาคเหนือของมาเลเซียโดยนักการเมืองท้องถิ่นผู้หนึ่งเปิดเผยว่าหญิงสาวคนดังกล่าวถูกตำรวจเรียกตรวจพาสปอร์ตระหว่างโดยสารรถแท็กซี่ผ่านมาในพื้นที่เกิดเหตุก่อนที่จะนำตัวเธอไปข่มขืนบนสถานีตำรวจแม้ว่าเธอได้แสดงหลักฐานการมีพาสปอร์ตของเธอแล้วก็ตามนอกจากนี้แหล่งข่าวยังเปิดเผยจากคำบอกเล่าของหญิงสาวผู้โชคร้ายอีกว่าเธอถูกตำรวจทั้ง3นายรุมข่มขืนพร้อมทั้งข่มขู่ห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปอย่างไรก็ตามผู้เคราะห์ร้ายสามารถจำหน้าตำรวจทั้ง3นายได้เป็นอย่างดีรวมถึงสภาพภายในสถานีตำรวจที่มีเตียงนอนอยู่ในห้องสืบสวนอีกด้วย ด้านสำนักงานตำรวจมาเลเซียประกาศว่าตำรวจทั้ง 3 นายได้รับการควบคุมตัวเป็นการชั่วคราวในระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ครั้งนี้ ขณะที่เหตุการณ์ข่มขืนในลักษณะเดียวกันเคยเกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้งในพื้นที่ โดยมีรายงานสตรีอินโดนีเซียที่เข้ามาทำงานในมาเลเซียตกเป็นเป้าของการทารุณกรรมและล่วงละเมิดทางเพศขึ้นหลายครั้งก่อนหน้านี้